สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนกับบรรยากาศยามเช้านะทุกคนเลย ใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี่สามหลัง หลังจากที่ฝนตกแล้วก็ไปหาเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดมาเห็นกบ กบมันโดดอยู่หนองหั้นนะ เฮาก็เลยไปใส่เบ็ดไว้สามหลังเดี๋ยวเฮาสิไปยามเด้อ มาแล้วทุกคนเลย ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปรุ่นอีกสองหลัง เดี๋ยวล้างนี่ บ่ถือกฮะไปเอาอีกล้างนะ เบิ่งอีกล้างนะ ถืออยู่บ่ ล้างนี่บ่ถือกคือกันวะคนน่ะ ดิบ่ถือก ใส่เบ็ดสามล้างก็ถือกล้างหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ ยังบ่ได้ไปใช้ทุกคนเอ้ยมื้อนี้ เนี่ยอยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศอยู่นาก็ป่าหน่อไม้อ้อมหมดทุกคนเลย จะแบบตึบๆจะหน่อยนะอยู่ป่าหน่อไม้ นี่ทุกคน เขียดไปหาเมื่อคืนนี่นะฝนตกลิ้นก็เลยไปเยี่ยง เดี๋ยวเราสิมาปิ้งกินกับ กินกับตำบักหุ่งตอนเช้า เพราะว่าบ่ได้มีหยังหลายนะเราก็ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งกบปิ้งเขียดนี่แหละ อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย นี่กระถินงามๆ มาที่นอนนะ
หมด
อืม ที่นอน ไป
เพชร
ตามตาละเมอเนาะ
อืม
โอ้โหที่เล็กเลย สิ อย่ามัน
อย่ามันแนม
ตั้งมา เดี๋ยวสบายดี อืม
เออ มากินผู้เดียวเจ้าหรือบ่
<laughs>
สิบโตแสนหนึ่งเด้อ
เอาสิบตัวแสนหนึ่งจะพอร้อยตัว
พอข้าแบ่ทุกคนเลยมากินข้าวนำกันบัดนี้
เอา สิบตัว
เอาเลยได้
อืม
อืม เขียดแค่บุแกะแล้วเนาะบัดนี้ อืมกบปิ้งกบนี่
เราอยู่บ้าน ตรงกึ่มบ่ ต้องเสียง
หนึ่งจุด เออนะเอามาอยู่นอกบ่ที่จักด้วยกัน
อืม จากเราย้ายไปทางใด
กินบ่
กิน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 
หวาน
อย่าไปไหนดู
หน่อยนึง
อืม ใกล้ๆกันเนี่ยตีนมันหน่อย นั่งจบงามหน่อยเด้อ
มันจบงานบ่
แบบใจล็อก จนเราตกใจตัวเองนะ
เราแบบ
อืม เข้าอยู่เทียงงานน้อยมาเนี่ย
เธอหน้าต่ำสมคำนะ
ก็คำน้อย
อืม โอ้โห ขึ้นมาถึงกระตัว
เกือบไปหาเรื่องมาขึ้นนะ อืม ผู้สาวกินกบเลยทุกคนเลย อืม อยู่บ้านเฮาก็กินไปแบบนี้แล้ว
ลง
เขือด
เอาก็เดียวแล้วเนาะ
ตะกันญาติกบละ
อืม
แซ่บ กาเคบ กินกับตำมะฮุงแซ่บๆ แพ้ แพ้ภาษาอังกฤษปิ้งเค้กปิ้งกบ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยทุกคนเลย ขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามและรับชม ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราเด้อมีคำติคำชมจังได้ก็คอมเมนต์มาได้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน
สบายดี
ผู้สาวเมื่อป้าแล้วทุกคนเลย